สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ลาวพัฒนานะคะสูตรคำนวณนะคะ ของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะล่าง76นะคะแอดมินก็ให้เข้า ตัวแปลงล่างนะคะ76 02แอดมินก็ให้เข้านะคะ02ค่ะแอดมินให้เด่น2นะคะ10ก็มาตัวเน้นตัวชอบนะคะให้เด่น1สรุปแล้วนะคะ เข้าหมดเลยนะคะ6ตัวเลขเบิ้ลไม่มานะคะสรุปไปนะคะสำหรับตารางนะคะก็เข้า3ตัวนะคะ นี่นะคะ210นะคะ210ถ้าตัดเป็น2ตัวบนล่างก็เข้านะคะ ตัดเป็นบนนะคะ3ตัวบนก็ได้เฮกันไปนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปเนาะ งวดนี้ก็แก้แค้นสำเร็จนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้ปังๆแบบนี้ตลอดนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC จะได้มีทุนต่อเนาะ จะได้มีทุนต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี8 3 5 2 1 0นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่3กับ8นะคะ เด่น3กับเด่น8นะคะ38นะคะพี่ๆจ๋าตามได้นะคะ38สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี31 13 3223 3553สำหรับเด่น8นะคะ ก็จะมี 8118 8228 8558สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี 2112 0220 4554 3936นะคะ3936นี้จะเป็นเด่นทั้งคู่เลยนะคะพี่ๆจ๋า เด่นทั้งคู่เลยนะคะสำหรับเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 3 3 2 2 5 5นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 5335 3223 1221 4554อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น แอดมินแถมไปคู่หนึ่งนะคะ86กับ89นะคะ นี่แถมนะคะใครชอบก็ได้ไม่ชอบไม่ต้องตามนะคะตัวแถมเนาะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น85นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดมินไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะพี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเวลาแอดมินลงแนวทางเนาะจะได้เข้ามารับชมแนวทางปังๆกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะพี่น้องคนละเล็กคนละน้อยนะคะ แอดมินหนูจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า